ครับหลังคาบ้านทรงปั้นหยานะครับ ก็จะมีหลายทรงนะครับ ที่เราเลือกนะครับ อย่างเช่น ปั้นหยามุกเดียว ปั้นหยาสองมุกนะครับ ปั้นหยาสามมุกสี่มุกกันแล้วแต่เรานะครับผมทีนี้ตัวแผ่นหลังคานะครับ ผมค่อนข้างจะหนักนะครับ แผ่นหนึ่งอย่างรุ่นนี้ที่ผมใช้นะครับ สีของ Lignite Grey ของ SCG นะครับผมเดี๋ยวให้ดูภาพนะแผ่นหนึ่งน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 4 โลกว่าๆนะครับ ตัวนี้แผ่นหนึ่งประมาณ4โล2เพราะฉะนั้นโครงเหล็กของหลังคาทรงนี้จึงค่อนข้างจะใช้เหล็กที่หนาและใหญ่ด้วยนะครับ ผมก็แล้วแต่ผู้ออกแบบกำหนดนะครับผมเพราะฉะนั้นโครงหลังคาทั้งแผ่นหลังคาเนี่ยราคารวมๆกันแล้วก็จะแพงกว่าทรงอื่นอยู่นะครับ เพราะว่ามีองค์ประกอบหลายอย่างนะครับ อย่างเช่น พวกครอบแห้งอะไรพวกนี้นะครับ หลายๆอย่างรางตะเข้อะไรพวกนี้นะครับ ผมก็ทำให้หลังคาอย่างนี้นะครับ จะแพงกว่าหลังคาทรงอื่นนะครับ ผมแต่หลังคาประเภทนี้นะครับ หลังคาซีเมนต์หรือหลังคาซีแพคมวลเนี่ยมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อให้เราเลือกนะครับ ผมอย่างผมเลือกใช้ตัวนี้นะครับ เมื่อปี 66 นะครับ สี Lignite Grey นะครับลอนธรรมดานะครับแผ่นหนึ่งอยู่ที่ประมาณ 18 บาทนะครับผมประมาณนี้นะหลังนี้ใช้ 2,000 กว่าแผ่นซึ่งก็หลายบาทอยู่นะครับผมแล้วจะมีชุดครอบแห้งอะไรพวกนี้นะครับผมพวกฟอยล์กันความร้อนอะไรพวกนี้ร่วมเข้าไปด้วยนะครับ พวกครอบก็หลายบาทนะครับยังไงก็แพงกว่าแผ่นหลังคาทรงอื่นนะครับผมแต่เรื่องความแข็งแรงแน่นอน แข็งแรงกว่านะครับ แต่มีหลายราคาให้เราเลือกนะครับ ทั้งราคาถูกราคาแพงนะครับ อันนี้อยู่ที่เราเลือกใช้นะครับ ผมสำหรับหลังคาบ้านนะครับ